Zombie Apocalypse.
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมผมแพทริกวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Minecraft ที่เคย ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน อืม Minecraft One Piece เหมือนเดิมแหละนะท่านผู้ชม ซึ่งผมเป็นแบบ game mode เพราะว่ากูไปถ่ายปกตรงนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม แล้วเปลี่ยนมาใช้ Survival ก่อนนะท่านผู้ชม เพราะกูไม่รู้จะถ่ายปกจากไหนละ จริงๆนะ ไว้ลาวอีกแล้วโอเคท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ขโมยเตียงแล้วก็ได้กล่องทองจาก part ที่แล้วมาแล้วนะท่านผู้ชม ไม่แน่กูก็ไปปล้นเรือแล้วกูไม่ถ่าย ไว้ลาว โอเคท่านผู้ชม แล้วกูก็ เออ ผมลืมอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชม ทางกลับบ้านกูอยู่ไหนวะ อืม ทางนี้ปะพี่จำได้นะ น่าจะทางนี้แหละท่านผู้ชม ผมมันหล่อเฟี้ยวผมจำได้เว้ยท่านผู้ชมแบบ โอ้โห โอ้ my god แป๊บนึง เพื่อนทักมานะท่านผู้ชม ช่างมัน ช่างมัน ยาฮู โอเค ใช่แหละท่านผู้ชม โอเค ขอหาอะไรกินก่อน เฮ้ยโจรสลัด ฮัลโหล how are you โจรสลัด นายจะไปไหน ไฟ ไฟกับเราดีกว่า เย้ ของเต็ม ไว้ลาวอีกแล้ว โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอคิดก่อนทางเข้าบ้าน อ๋อ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนู้น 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 ใช่ไหม เพราะบ้านเราอยู่ตรงเขานั่นเอง ไม่ใช่บ้านหรอก กูสร้างไว้งั้นแหละ กูไม่มีที่อยู่ นะท่านผู้ชม อือหือ แป๊บนึง ไว้
Một ba xin nghe.
โอ้ ทางเข้าบ้านกูอยู่ไหนวะ เฮ้ย หรือว่าไปตรงไปอีกวะท่านผู้ชม เฮ้ย อันนี้ อันนี้ลืมจริงๆนะเนี่ย เออ เออ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ จำได้ มันมีเรือใช่ไหม เออ ใช่ โอ้โห เกือบจะไม่ได้ อันนี้ก็จะมืด โอ้ งั้นท่านผู้ชม ในเมื่อเรามีเตียงแล้ว เราสามารถนอนได้แล้ว ใช่ไหมท่านผู้ชม โอ้ย น้ำอะไรเยอะเลย อุ้ย นอนได้ไหม โอเค นอนได้นะท่านผู้ชม เราขอนอนก่อนดีกว่า โอเค อุ้ย คันหัว ไว้เรา โอเคท่านผู้ชม เราทุบเตียง นี่ ป่ะ เราไปเข้าบ้านกันดีกว่านะท่านผู้ชม โอเค นี่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห แล้วกูสร้างทางลงไว้ตรงนี้ป่ะ เออเฮ้อ ไม่ตกตายนะ ขอละ นี่ แล้วเราก็สร้างบันไดลง นี่ มี มีขนมปังกูก็ไม่แดก ทำไมบอสเกิดเยอะจังเลย ว้าว เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าไหมท่านผู้ชม เออ น่าสนใจนะ กระตุกจริงไหมท่านผู้ชมแบบ อ๋อ อู้ ลืม นี่ เราของเก็บ ซึ่งเราได้ผลยามิยามิมา แต่เรายังไม่ใช้ ไม่รู้ทำไมนะท่านผู้ชม เพราะแบบ กูรู้เลย ถ้ากูใช้อะมันจะเป็นยังไงไว้ท่านผู้ชม เพราะผลนี้แม่งแบบ เออ ถ้าแบบใช้ skill อ่ะ มันจะแบบ ยังไงอ่ะท่านผู้ชมให้ผมพูดยังไงดีอ่ะ คือช่างมันเถอะนะท่านผู้ชม กูขี้เกียจพูดด้วยแหละ เออ โอเคเรามาเก็บของกันก่อนดีกว่า ไม่รู้ชุดหนังมาทำไม ไม่รู้จะเก็บมาทำไม แต่เบคอนเก็บไว้ก่อน โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ ว้าว กูรวยดาบแล้วเนี่ย โอเค แล้วเราก็มา craft กุญแจกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม กุญแจวิธีการ craft ก็ นี่ เอา เอา ไว้มั่วอีกแล้ว เออ นี่ ได้มาแล้ว ตรงนี้เลยไหมท่านผู้ชม โอเค ตรงนี้เลยดีกว่า วาง เปิด ได้ อือโอเปโอเป ว้าว นี่สิ rare epic แต่ผลโอเปโอเปเกมนี้โคตรกาก เออ มันเป็นโทรศัพท์อยู่เนาะท่านผู้ชม มันก็ต้องกากอยู่แล้วแหละ โอเค เราจะลองใช้ผลเลยดีไหม เออ พวกเรามาลองใช้ผลยามิยามิกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมลองไปกินข้างนอก ขอไปกินข้างนอกแล้วกันนะท่านผู้ชม เฮ้ย กูลืมวางเตียง เอ้า แบตจะหมดอีก ชาร์จ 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 เออ ขอขุด ขอขุดก่อน ทำเตียงไว้ตรงนี้ดีกว่านะท่านผู้ชม มันจะแหลกไปถึงไหนไม่รู้ Minecraft ไม่โทรศัพท์ผมก็อาจจะกากนี่แหละนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะท่านผู้ชม เรามีตังค์ก่อน ตอนนี้ก็ไม่มีเลย ไว้ลาว กูติด กูติดคำนี้แล้วนะ ว่าจะไม่พูดนะ ความ ความจริงมันเหมือนแบบเป็นการแหย่นะท่านผู้ชม ผมจะไม่พูดละ โอเคท่านผู้ชม เราขุด ขุด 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 โอเค แล้วเราก็วางเตียงไว้ นี่ โอ้โห สวย สวยเลย ไว้แต่ไม่มีฐาน ยังจะมีคนทักมาอีกเหรอ โอ้ กลุ่ม โอเคท่านผู้ชม เราก็ ว้าว บ้าน ที่ ที่นอนก็สวยดีนะ โอ้ย ตกไม่เจ็บหรอก พอดีแบบเป็นคนหล่อเท่เนาะ เราเก็บของแล้วไปดีกว่า ว้าว ว้าว ทำไมกูน่าจะปิดเสียงแชทก่อนกูจะมาแคสเกมเนาะ ช่างมันเถอะนะท่านผู้ชม เราก็เล่นต่อไปนี่แหละ เนาะ เพราะก็ไม่รู้เฟซผมกันอยู่แล้ว น่าเฟี้ยวว่ะ นี่เรามากินเรามาลองใช้ผลข้างนอกกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม กิน
Hết bơi nha con.
อุ้ยเลือดเยอะจัง ว้ายเฟี้ยว นี่คืออะไร อ๋อ เก็บ อ๋อ มันเป็นเหมือนเป็นการเก็บผลนั่นเองนะท่านผู้ชม คือแบบเราจะไม่ต้องแบบมันรกเนาะ อุ้ย เราเจอตัวทดลองแล้ว ย่อ skill แรกเราจะมาลองใช้ skill นี้ดีกว่า เป็นไง อู้ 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 กูเจ็บ อู้ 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 เจ็บจริง แล้วถ้าผมลองใช้ skill นะ อ๋อ ปาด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 อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ว้าว ว้าว โอ้โห creeper ช้าดิ นั่นไหนใครนู้นมาอีกโอ้โหท่านผู้ชม ไม่คุ้มเลย ไอเนว กูเจ็บ เฮ้ยกูตายแล้วเนี่ยไอเนวกูตายจริงไอเนว อุ้ยเกือบตาย เกือบตาย อุ้ย อุ้ย ฟูจิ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 อ่ะกูใช้ skill นี้ก็ อุ้ยทำไมเลือดเลือดเต็มวะ แล้วเป็นการใช้ skill แล้วแบบเลือดจะเต็ม โอ้โห ว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ไงเนี่ยท่านผู้ชมว่าแล้วไง เอาอีกป่ะอ่า
Tao là Mờ Jin.
ปะ ปะ อ๋อมันจะติดโซโลด้วยใช่ อุ้ยเจ็บเจ็บนะพี่ซัน เจ็บเจ็บ มา ดวลๆกันเลยดีกว่าอุ้ยตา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 ย โอเคแล้วก็เกิดแล้วนะท่านผู้ชม อืม ยังจะทักมาอีกเหรอ ฮะ แล้วกูจะทำไงให้เคลียร์ monster หมดวะกูต้องสู้ใช่ไหม โอ้ท่านผู้ชม ไม่ไม่ไม่น่าใช้เลยผลเนี่ย แม่งแบบ มันน่าใช้นะท่านผู้ชม แต่แบบมันทำ damage ไม่ได้ไง เข้าใจใช่ ดูดิฟ้าผ่ารัวๆเลย อู้ว้าว แล้วจะข้ามไปไงเนี่ยกูต้องทำสะพาน แปะอ่า โอ้วันนี้วันอะไรนะนี่ นั่นไง นั่นไงนั่นไง นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องมี เนี่ย ลุงปิดเสียงดีกว่า โอ้โห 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 กระตุกทันทีเว้ยท่านผู้ชม โอ้ย ปิดการแจ้งเตือนตรงนี้อ่ะ โคตรหงุดหงิดเลย อือหือ ปิดละ โอเค กูแคสเกมสบายละ อ่ะทีนี้ โอ้โห กูก็เล่นตายไปหลายรอบเลย อือหือ ซึ่ง skill มันก็แบบดูดศัตรูเข้ามาอย่างเดียวเลยเนาะ ก็แบบหาหาตีนเข้าตัว เออ ง่ายๆ อุ้ย ทหารเรือสาว ตอนแรก เอ้า เฮ้ย กูปิดเสียงยังขึ้นอีกเหรอ
Tao là Mờ Jin.
หมัด หมับ เอา
Gạch.
อ่ะ ตาย ไว้ ตาย โอเคท่านผู้ชม แล้วไหนๆผมก็ทำสะพานทางไปละ ยังอยู่อีกเหรอเอเนล ฮะ ถามจริง เอ้า กูต่อทางยังไม่เสร็จเหรอ เออ นี่ เสร็จแล้ว นี่ กูได้ทางละ โคตรเฟี้ยว พลาด เฮ้ย แป๊บนึง เฮ้ย หัวแบบ หัวพวกซอมบี้เต็มเลย อืม ไอเนลก็มึงต้องหมัดหมัดกับกู อุ้ย อุ้ย ฮาคิ ว้าว เอามา ไม่ใช่ นี่ เออ ของแรประจำปี แล้วก็พวกหัวพวกนี้ด้วยเนาะ ของแร อึบ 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 โอเคได้หัว หัว มีหัวสเกลด้วยไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ไม่มาเนี่ยเลย เฮ้ย ไม่มาเลย แล้วก็หัวอะไรอีกวะ อืม ไม่ใช่หัว อุ้ย เนื้อแมว นี่เราได้หัวมาด้วยเว้ยท่านผู้ชม โคตรเท่อะ แม่งได้มายังไงก็ไม่รู้เว้ย แล้วแบตก็ อือหือ เอ๊ะ กูได้หงุดหงิด กูจะ กู กูจะปิดคลิปแล้วนั่นน่ะ พูดจริงด้วย แม่งน้อยใจ
Tao là Mờ Jin.
อืม กระตุกแท้ กูเจอทหารเลยอีกแล้ว มันหมัดกับกูเลยดีกว่า กูใช้ดาบ มึงใช้หมัด
Gạch.
ว้าว ผู้ชม เอาจริงๆนะ ของโคตรเยอะเลย ไม่ต้องไปหาอะไรละ เอาจริงๆ ดูดิ ดาบกูมีเหลือเฟือ ดาบมันก็ไม่มีวันพังอยู่แล้ว ปืนไม่ต้องเอามาหรอก รวยอยู่แล้ว อุ้ย ชุดทองเก็บไว้ก่อน เผื่อจำเป็นไปนรกนะท่านผู้ชม โอเค นี่ คุ้มสุดคือฮาคิเว้ย ได้มาอันเดียว อุ้ย อุ้ยจะมืดอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ คือไวแท้ อืม นี่ โอ้ย แมงมุมเอ้ย ตัวอะไรนักหนา นี่ โอเค โอเค เอ้า บ้านกู บ้านกูก็อยู่ในนี้ถูกแล้วเปล่าวะ ใช่ปะ กูต่อทางขึ้นเพื่ออะไรวะ โอ้ย สมอง ดีโพด อ๋อ ลงมา ลงมานี่ โอเค ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมากเลย พูดจริง แม่งคือแบบมารีวิวผล ยามิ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 โนมิ นั่นนั่นเองนะท่านผู้ชม คือแบบเป็นผลดีนะ ถ้าแบบคุณเทพพอแล้ว นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับ บ๊ายบาย